Yeah. Though they might go right into
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NSP Review นะครับ ครั้งนี้ผมมาพร้อมกับนี่เลยครับผม Transformer Age of the Prime The thirteen Solus Prime นั่นเองนะครับ มาเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับผมหน้ากล่องเป็นแบบนี้ มีปรับพลาสติกกันฝุ่นตรงนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภาพอาร์ตสวยๆของ Solus Prime นะครับนี่แบบนี้ตาเรืองแสงสีชมพู อันนี้ด้านต่อมาก็จะเป็นร่างรถนะครับ รูปอาร์ตสวยๆของร่างรถ และมุมฝั่งนี้จะเป็นการแปลงร่างจากร่างหุ่นไปเป็นร่างรถใน ยี่สิบแปด step นะครับนี่แบบนี้นะ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นนี่ Transformer Age of the Prime The thirteen Solus Prime นะครับ เป็น Deluxe Class นะครับตัวนี้นะครับส่วนด้านกล่องฝั่งนี้ก็จะเป็นรูป Solus Prime นี่นะครับสวยๆส่วนด้านกล่องอีกด้านนึงก็จะเป็นนี่เป็นภาพยืนเรียงกันของเรา thirteen นะครับนี่ Solus Prime อยู่ตรงนี้นี่ แล้วก็เรียงต่อมานะครับ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นนี่ครับผมร่างหุ่นแปลงร่างเป็นร่างรถใน ยี่สิบแปด step นี่แบบนี้นะครับร่างรถอ่าแล้วก็จะมีค้อนของ Solus Prime ด้วย Forge of Solus Prime นั่นเองนะครับค้อนคู่ใจในการสร้างอาวุธให้กับเรา thirteen นะครับผมเอาละครับ ตื่นเต้นมากๆ เราไปแกะดูข้างในกันดีกว่า และนี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องของ The thirteen Solus Prime ของภาค Age of the Primes นะครับผมสิ่งที่ขาดเสียไม่ได้นั่นคือใบ manual คู่มือการแปลงร่างนั่นเองนี่เป็นใบกระทัดรัดนี่นะครับ ประมาณแผ่นประมาณ เอ ห้า ได้นี่พับมาแล้วประมาณนี้นะครับนะแล้วก็นี่กางออกมาได้เป็นประมาณนี้ครับผมก็จะมีการขั้นตอนการรวมร่างประกอบอาวุธนี่เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมนี่เป็นรวมร่างเป็นค้อนนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็มีการแปลงร่างจากร่างหุ่นเป็นร่างรถ Cybertronian นี่แบบนี้วิธีการแปลงร่าง ต่างๆนี่นี่หน้าหนึ่งหน้าสองนี่ก็เป็นการแปลงร่างต่อกันนะครับ แบบนี้นี่อย่างนี้นะครับ แบบคู่มือสิ่งที่ขาดเสียไม่ได้อ่าแล้วเรามาดูอาวุธกันค้อนของ Solus Prime Forge of Solus Prime นี่นี่ นี่เป็นตัวค้อนด้านข้างนะครับ นี่รายละเอียดทำมาค่อนข้างดีเลยนี่ ตรงนี้เห็นไหม ด้านหน้าด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านบนนะครับ มีตาของ Solus Prime นี่ติดข้างบนด้วยนี่ อย่างสวยนะครับค้อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ตัวด้ามด้ามค้อนนี่ตัวนี้ นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้กลมๆแบบนี้ห้าขนาดห้ามิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้แล้วก็ด้านล่างตัวนี้จะเป็นตัว port ห้ามิลลิเมตรเหมือนกันเอามาให้ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ด้านบนก็จะเป็น port ไม่ถึงห้ามิลลิเมตรนะตัวนี้น่าจะเป็นแค่สี่นะนะครับ เอาไว้ติดกับตัวค้อนหัวค้อนแบบนี้ ติดลงไปอย่างนี้นะครับหัวค้อนจะมีรูตรงนี้นะแล้วเราก็ติดลงไป ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับผม นี่อันนี้ก็เป็น ค้อนแล้วครับ แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นตรง ฐานตูดของค้อนมันตัวนี้ นี่นะมันสามารถถอดออกมาใส่ใส่ที่มือได้นะครับ ตัวนี้ตอนด้านข้างนี้ก็จะเป็นรูนี่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเอาไปประกอบกับอะไรได้หรือเปล่านะเนี่ยเพราะว่าในคู่มือมันมีการให้ Solus Prime ถือด้วยนะครับ แต่หลักๆตอนนี้ยังไม่รู้มันสามารถทำอะไรได้นะเอามาติดตรงตูดค้อนนี้ก่อนนี่นะครับผมแบบนี้ นี่นะครับก็เป็น Forge of Solus Prime นี่เป็นค้อนแบบนี้นะครับ นี่นะเอาละครับได้ค้อนกันไปแล้วเรามาดูตัว Solus Prime กันบ้างดีกว่านี่นะเป็น Deluxe Class นะครับส่วน Solus Prime ตัวนี้นะความสูงของเจ้า Deluxe Class ของ Solus Prime ตัวนี้ก็คือนี่ วัดให้ดูเห็นๆเลยนี่นะครับ ประมาณ สิบสาม เซน สิบสาม เซนครึ่ง สิบสาม เซนนิดๆนะครับตัวนี้ นะเป็นตัวที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะ แต่ผมมองว่า Solus Prime มันควรจะเป็น Voyager Class นะน่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับเอาละเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับตัวนี้ ตรงหน้านี่เห็นไหมหน้าเป็นหัวเป็นสีม่วงๆนะทำรายละเอียดตรงเขาตรงหูมันเนี่ยทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ย นี่อย่างนี้นะ เนี่ยตรงหน้าเป็นสีเงินนะตรงหน้าผากมีสีแต้มสีทองมาให้แอบดูเป็นรูปหัวใจนิดๆนะครับเนี่ยตรงหน้าผากเห็นไหม ตาเป็นสีเขียวนะครับไม่ให้สีชมพูเหมือนในกล่องนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตนน่าจะเป็นการขั้นตอนการผลิตแหละเป็นจากสีชมพูเป็นสีเขียวสีเขียวก็สวยดีนะครับผม นะตรงหน้าอกนี่เป็นสีม่วงนะครับเฉดเดียวกับหัวนะครับแต่ว่าตรงหัวไหล่เนี่ยจะเป็นม่วงออกเข้มกว่านิดหน่อยนะครับเนี่ยสังเกตดูดีจะสีมันจะต่างกันนะครับผมนี่ตรงหน้าหน้าท้องนี่ก็จะเป็นสีเงินเงินนะครับนี่ตรงกระโปรงด้านหน้าเป็นสีม่วงแล้วก็มีตรงตรงกลางเนี่ยเป็นคลิปสีทองมาให้นะครับตรงแขนก็มีลวดลายที่แขนนี่เห็นไหมมีลวดลายที่แขนมือเป็นสีเงินเงินเทาๆนะครับนี่ตัวนี้ นะด้านข้างแขนมีพอร์ตห้ามิลลิเมตรมาให้ติดหนึ่ง หนึ่งจุดนะครับผมนี่ตรงขาตรงขาก็จะเป็น ตรงต้นขาจะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็นี่มันทำรายละเอียดมาให้ค่อนข้างดีนะสังเกตดูนะครับ ตรงเท้าตรงเนี้ยหน้าแข้งขึ้นมาเนี่ยตรงหัวเข่าเป็นสีทองครับ ทำเป็นสีทองมาให้แล้วก็ตรงเพชรเหมือนกับเป็นเพชรตรงหัวเข่าเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับผมนี่ตรงข้อเท้าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ปลายเท้าจะเป็นแบบรองเท้างอนๆขึ้นมานะเป็นสีเงินแบบนี้ครับผมด้านหลังก็จะมีการ พับล้อหลังพับล้อซ่อนไว้เนี่ยทำล้อจะมีเป็นดอกยางมาให้ด้วยไงทำรายละเอียดมาค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยครับผมนี่ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับมีตัวที่เป็นหน้ารถซ่อนไว้ข้างหลังนะตรงนี้ นะครับแล้วก็หลังหัวนี่นี่ทำผมมาด้วยนี่ลักษณะเหมือนเส้นผมนะครับด้านหลังหัวนี่นะครับดู ดูดีจริงๆนะครับส่วนจุดขยับนะครับตรงหัวนะสามารถแงนหัวขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับ เนี่ยก้มลงได้นิดหน่อยนะครับผมนี่ก้มแบบนี้แล้วก็สามารถหันซ้ายหันขวาได้เป็นบอลจอยนะเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยหลวมและไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่กำลังดีนะลักษณะแบบนี้นะครับผมชอบมากๆเลยนะสำหรับการจุดขยับประมาณนี้นะ นะครับส่วนแขนนะครับหัวไหล่เนี่ยสามารถขยับได้อย่างนี้ นี่มันจะเป็นเหมือนกับมีบานพับสองจังหวะนะอย่างนี้สังเกตดูนี่เห็นไหมมันพับพับได้หลายค่อนข้างที่จะหลายเนี่ยเวลาเราขยับแขนอย่างเงี้ยเนี่ยเราสามารถขยับหัวไหล่หลบได้นะครับนี่แขนเนี่ยยกขึ้นมาอย่างนี้ ยกขึ้นมาได้ครับผมหมุนได้นะหมุนได้หมุนได้รอบครับแขนนี่เห็นไหมเป็นบานพับแบบนี้ ยกได้ครับผมนะเราก็ต้องขยับหัวไหล่หลุดหลบได้นี่หัวไหล่มันหลบได้นะครับ ชอบจริงๆแบบนี้ต้นแขนหมุนได้นะครับต้นแขนหมุนได้รอบเลยนี่ แบบนี้นะครับผม เนี่ยมือมาข้างหน้าได้หลังได้นะครับผมตรงข้อมือเนี่ยจุดที่ผมชอบมากๆทำเป็นบอลจอยแบบนี้มันสามารถทำให้พับได้อย่างนี้แล้วก็สามารถหมุนมือได้แบบนี้เหมือนกันนี่ มันทำให้แบบองศาในการเล่นมันค่อนข้างที่จะเยอะนะมือตรงนี้นะครับส่วนช่วงเอวนะครับสามารถหมุนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราต้องขยับตรงข้างหลังขึ้นมานิดนึงก่อนเพื่อไม่ให้มันติดกันนี่เห็นไหมมันขยับได้นี่หมุนได้อย่างนี้ครับผมตรงเอวหมุนได้นะครับผม ตรงกระโปรงหน้าครับผมสามารถเปิดได้นะมันแยกกันสามชิ้นนะครับเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยแยกกันได้อย่างนี้ตรงกลางก็เปิดได้นะครับแล้วก็สามารถบิดตรงกลางนี่ บิดหมุนได้อย่างนี้รอบเหมือนกันแบบนี้ครับ นี่แบบนี้นะนี่นะครับผม ส่วนตรงขานะครับนี่ มันสามารถกางได้แบบนี้นี่มันจะเป็นเหมือนกับเป็นเฟืองเล็กๆนะครับนี่ลักษณะจะเป็นเหมือนกับเป็นคลื่นลูกคลื่นข้างในนี้ทำให้จัดองศาได้ค่อนข้างที่จะแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะมั่นคงเนี่ยเวลาการยืนเนี่ยมันจะไม่รูดนะนี่เห็นไหม แต่ก็ต้องระวังนะครับเวลาเราจับเล่นมากๆเนี่ยอาจจะรูดได้เหมือนกันนะครับต้นขาสามารถหมุนได้ครับผมแต่ว่าหมุนได้ไม่สุดนะเพราะมันติดดีไซน์ตรงขาแบบนี้นี่หมุนได้ประมาณนี้นะครับผมหมุนเข้าหมุนออกได้อย่างนี้นะครับหัวเข่านะครับนี่สังเกตนี่ตรงหัวเข่ามันสามารถงอได้ประมาณนี้นะครับผมนี่แต่มันจะมีสองจังหวะนะเวลางอข้อเท้าได้อีกรอบหนึ่งอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมได้ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม มันจะได้อีกนิดนึงนี่อย่างนี้ครับผม นี่นะตรงส่วนที่เป็นข้อเท้าสามารถหมุนได้นะครับหมุนได้แบบนี้ นี่หมุนได้รอบแบบนี้นะครับผมตรงเท้าตรงนี้สามารถพับองศาออกมาเอียงได้ขนาดนี้นะครับผม และนี่ก็คือจุดขยับของเจ้า Solus Prime ตัวนี้ครับ วิธีการ ให้ Solus Prime ถือค้อนนะครับผมนี่ นี่ผมนี่ผมเก็บไว้ข้างหลังกันนี่มันสามารถติดข้างหลังได้อย่างนี้นะครับมันจะมีเดือยตรงนี้ที่สามารถพับออกมาได้นี่ผมแกะออกมาก่อนนะ แกะมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเห็นไหมจะมีรูข้างหลังแบบนี้ติดตั้งค้อนได้นะครับผมนี่ ตั้งไว้ก่อน นี่เห็นไหมมันจะมีตัวเดือยตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับมันสามารถพับเก็บได้นี่ เก็บได้อย่างนี้นะนี่แบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดจะกางมาก็ต้องดันตรงนี้เข้าไปดันขึ้นไปขึ้นอย่างนี้เห็นไหมจะขึ้นมาแล้วก็ แงะออกมาแบบนี้นะครับผมเนี่ยตอนนี้เราเก็บเข้าไปก่อนนะ เราจะติดตั้งค้อนให้ Solus Prime ถือนะครับเราถอดตรงก้นออกมาก่อนแบบนี้ เนี่ยแล้วก็ถอดตรงด้ามหัวขึ้นมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จับ Solus Prime ถือค้อนนะครับเอามือยื่นมาอย่างนี้นะครับผมจับมือขึ้นมา เราก็นี่ ใส่มือตรงนี้ตรงด้ามจับใส่เข้าไป ตรงด้านล่างเลยอย่างนี้นะครับนี่นะใส่เข้าไป แบบนี้เลยฮึบจับแม่นๆหน่อยมันจะค่อนข้างฟิตนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วเอาหัวค้อน ใส่เข้าไปแบบนี้ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับสามารถถือได้อย่างนี้นะครับส่วนตัวนี้อีกอันนึงที่เป็นตรงด้ามจับค้อนเนี่ย เราก็เอามาใส่อีกมือหนึ่งแบบนี้ได้ ถือเป็นเหมือนกับเป็นลูกระเบิดได้อย่างนี้เหมือนกันนะครับผมนี่ อย่างนี้นะอย่างใน ในแบบให้มาถืออย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่เสร็จแล้วครับผมการถือค้อนและอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งของเจ้า Solus Prime นะครับ เรามาจับ Solus Prime แปลงร่างเป็น Armored หรือร่างยานพาหนะกันดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอแกะอาวุธนางก่อนแกะค้อนออกมาก่อนนี่ ครับ แกะทีแกะหมดเลยอ่ะ เสร็จแล้วปึ๊บ แกะเสร็จแล้วปุ๊บจับหน้าก่อนตรงๆอย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็เปิดข้างหลังรถมาอย่างนี้เปิดมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่งเอากระจังหน้าออกมานะเปิดออกมาก่อน ดึงออกมาดึงออกมาก่อนให้มันลงมาอย่างนี้ก่อนนะครับผมนี่ดึงมาอย่างนี้ ดึงมาเสร็จปุ๊บเปิดมา เรากระจังหน้าง้างง้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราก็ พับหัวลงไปครับผม พับหัวลงไปเลยนะนี่ ง้างหัวลงไปแบบนี้ แบบนี้ ตรงข้างหลังเนี่ยมันสามารถดึงมาได้พอสมควรนะครับผมเราพับลงไปอย่างนี้พับไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ดันหัวขึ้นมาก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็มาตรงนี้ตรงกระโปรงนะครับเปิดขึ้นมาอย่างนี้ครับผม เสร็จแล้วเราก็จับตรงกลางนะครับหมุน แปดร้อยแปดสิบองศาเลยแบบนี้ แล้วก็พับกลับลงมานะครับ เสร็จแล้วก็ จับตรงกระจังหน้าอย่างนั้น พับขึ้นมานิดหนึ่งให้มันมีช่องว่างข้างหลังนะครับแล้วก็จะหมุนตรงเอวเข้าไปอย่างนี้อ่า หมุนลงไปให้มันตรงกลางนะครับแต่เดี๋ยวมันจะปิดไม่ลงนะ อ่ะเสร็จแล้วตรง ยังไงต่อนะครับเสร็จแล้วตรง ขาครับผมนะครับนี้แล้วใช่ไหมเราก็มาเปิดตรงล้อครับเปิดขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็พับส้นเท้าลงไปแบบนี้ พับลงไปแล้วก็ปิดคืน ปิดคืนนะครับแล้วก็หมุนล้อออกไปอย่างนี้อย่างนี้นะครับผมนี่สังเกตดูจะมีสลักตรงนี้เห็นไหม ตรงรูตรงนี้แล้วก็มีสลักตรงนี้ขึ้นมาเราก็พับขาครับพับขึ้นไปอย่างนี้ พับขึ้นไปให้มันลงล็อกนะนี่อย่างนี้ นี่ครับผม จัดให้มันลงรูตรงนี้นี่จัดนิดนึง ลงลงไป ปั๊บลงไปอย่างนี้นะครับผมอีกข้างก็ทำเหมือนกันครับ นี่พับอย่างนี้ กลางมาอย่างนี้ครับผมแล้วก็ นี่พับเท้าลงไปอย่างนี้แล้วก็ปิดปึ้งอ่ะเราทำอย่างนี้เราทำข้ามขั้นตอนมาบิดขาให้ก่อนอย่างนี้มันจะได้แบบไม่ต้องมาปิดทีหลังเนาะแล้วก็พับขาขึ้นไปให้มันลงมาแบบนี้ ให้มันลงล็อกเหมือนกับอีกข้างนึง แบบนี้อึ๊บ นะครับจัดท่าให้มันดีๆ จะได้ลงล็อกง่ายๆอ่ะบิดซะหน่อย ลองดูที่ใกล้ลงหรือยังปึ๊บอ่ะลงล็อกเสร็จปึ๊บเห็นไหมตรงกลางมันจะมีสลักมีรูมีสลักตรงนี้อยู่ แล้วก็ประกบลงไปครับผมแต่ก่อนจะประกบเราบิดตรง ต้นขาให้มันตรงก่อนนะครับผม มันจะได้แบบลงล็อกง่ายๆอ่ะ อย่างนี้ปึ๊บ อ่ะปิดลงแล้ว เกียบดูข้างหลังอ่าค่อนข้างที่จะตรงนะครับแล้วก็ปรับขึ้นมาปกติให้มันล้อมันตรงๆแบบนี้ นะครับนี่ จัดตรงกระโปรงนิดนึงอ่าให้มันลงมาอย่างนี้ เสร็จแล้วตรงมือนะครับนี่ส่วนบน ตรงมือนะครับ นี่แล้วก็กางพับมาอย่างนี้กางมากางตรงตรงที่มันปิดมาอย่างนี้แล้วก็ พับมือลงไปครับให้มันให้อยู่ในร่องนะครับผมตรงนี้ต้องระวังนะครับระวังอย่าไปกางสุดอะไรสามารถหลุดได้นะครับตัวสลักมันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับเสร็จแล้วก็ตรงหัวไหล่นะครับแล้วก็กางลงมาอย่างนี้ครับ กางมาอย่างนี้กางมาเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ตรงนี้มันให้ต้องเปิดขึ้นมาแบบนี้จับอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ นะเห็นไหมมันจะมีตัวรูสลักข้างใน เนี่ยสามารถ พับขึ้นมาอย่างนี้ให้มันลงสลักกึกอย่างนี้ได้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็ ง้างพับดึงตรงนี้ไม่ให้ง้างดึงตรงนี้ออกมาเห็นไหม ดึงตรงหัวไหล่นี่มา ดึงมาปึ๊บดึงมาสุดอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ปรับแขนองศาให้มันดีๆหน่อยอีกข้างก็ทำเหมือนกันครับผม นี่หมุนตรงแขนออกมาอย่างนี้ กลางตรงนี้ออกมา ตรงที่ปิดตัวรูไว้พับมือลงไปในร่องครับเสร็จปุ๊บ เราก็ ดึงตรงนี้หัวไหล่ออกมา ดึงมานิดนึงแล้วก็จับ ตรงนี้ที่มันปิดร่องไว้ตรงนี้กลางออกมา แบบนี้เบาๆนะครับตรงนี้แล้วก็จับให้มันลงล็อก เสร็จแล้ว ปุ๊บ เราก็จับตรงหัวไหล่ง้างมาอย่างนี้อึ๊บอืมอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็จับองศาตรงหัวไหล่หัวไหล่มันหมุนได้นะเห็นไหม มันหมุนได้มันเป็นตัวล็อกอยู่ตรงนี้ หมุนได้เสร็จปุ๊บเราก็จับขึ้นมาเห็นไหมมันจะมีตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้ อยู่ นะแล้วก็ตรงแขนเนี่ย มันจะมีร่องเห็นไหมจะมีตัวสลักเนี่ยให้มันเข้าร่องกับตรงขาตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวนี่เห็นไหมสลักตอนข้างตรงนี้ กับรูตรงนี้นี่ต้องมาต่อกันนะครับแล้วก็จับแขนใส่เข้ามาตรงนี้ เห็นนะจะ วางตรงนี้กันคร่าวๆก่อนนะครับประมาณนี้นะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม แต่เราต้องไอ้นี่ก่อนต้องเอาตรงหัวไหล่เข้ามาตรงร่องนี้ก่อนนะครับมันจะมีตัวสลักยึดเห็นไหมตรงหน้ากระจังหน้ามันจะมีสลักยึดตรงนี้อยู่มันต้องเอายึดกับตรงนี้ ข้างในนี่เห็นไหมเป็นสลักอยู่เราต้องทำให้เข้าล็อกก่อนนะครับผมนี่แบบนี้ นี่อาจจะงงนิดหนึ่งนะครับนี่ เห็นไหมมันบรรทับสองจังหวะข้างใน เราก็พับเข้ามาอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็กดลงไปอย่างนี้นี่ให้มันลงล็อก แบบนี้นะ อันนี้คือยังไม่ลงล็อกนะครับลงล็อกมันจะลงไปมันจะลงดังกึกข้างในเนี่ยเราต้องกดเข้าไปเห็นไหมอันนี้คือลงล็อกละนี่คือลงล็อกนะครับ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันครับนี่ พับขึ้นมาอย่างนี้ ดันขึ้นมาอย่างนี้ กดเข้าไปปึ๊บ ตรงนี้ นี่ ระวังนะครับมันจะอาจจะไปเกี่ยวกับตรงที่เป็นเห็นไหม เป็นบานพับด้านใน ต้องระวังตรงนั้นไว้ด้วยนะครับผม ปึ๊บ เกี่ยวมาอย่างนี้นี่ มันต้องมันค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะสำหรับตรงนี้นะ เรากางมาแล้วก็ลงล็อกเห็นไหม เราอาจต้องง้างออกมานิดนึงให้มันแบบ ไม่ไม่ไม่ติดตรงบานพับด้านในนะครับผม เนี่ย เสร็จแล้วพอมันลงมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ดันตรงตรงนี้นะตรงหน้ากากรถเนี่ยขึ้นไปข้างหน้าดันลงไปอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็พับลงมาครับนี่ นี่อย่างนี้ พับลงมาอย่างนี้ ตรงอีกตรงเนี้ยด้านด้านข้างเห็นไหมมันจะเข้ามันจะลงล็อกพอดีกับหัวไหล่ทั้งสองข้างนะครับแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ ตรง ด้านข้างแล้วอย่างที่ว่าเมื่อกี้คือใส่ลงล็อกอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็กดกดตรงนี้นี่ เห็นไหมจะกดเข้ารูพอดีอีกข้างทำเหมือนกันครับผมเราก็ต้องกางตรงนี้ออกมา เสร็จปุ๊บพับขึ้นมาอย่างนี้นี่ให้มันลงล็อกนี้ แล้วเราก็ติดด้านข้างนี้เห็นไหมเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ก็คือร่างรถของ Solus Prime เรามาดูรายละเอียดร่างรถของ Solus Prime กันดีกว่านะครับผม มาดูกระจกข้างหน้ากันเป็นสีทองแบบนี้นี่ทำมาสีทองมาให้นะครับแล้วก็ตรงกระโปรงด้านหน้ารถนี่เป็นแบบมีเดินลายมาให้นิดหน่อยนะครับเป็นกระโปรงสี่เหลี่ยมๆแบบนี้แล้วดูกระจังหน้ารถนี่ทำเป็นเหมือนกับเป็นขีดขีดเป็นลายเป็นอะไรนะช่องระบายลมเนาะตรงนี้ต้องช่องดูดอากาศเข้าเวลาวิ่งข้างหน้านะครับแบบนี้ทำเป็นสีเงินเงินออกกับเงินเข้มๆนะครับ แบบนี้นะแล้วก็ตรงด้านข้างที่เป็นหัวไหล่เก่านะก็จะมีเหมือนกับเป็นรายละเอียดเป็นไฟมาให้ตรงนี้เห็นไหมละเอียดเป็นเหมือนกับเป็นรายละเอียดไฟมาให้สีทองทองนะครับผมเนี่ย ด้านข้างนะครับนี่กระจกข้างตรงนี้ก็เป็นสีทองมาให้เหมือนกันนะครับตรงล้อนะครับตรงเนี่ยตรงกระทะล้อเป็นสีเงินมาให้มีรายละเอียดให้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ล้อสามารถหมุนได้นะครับ มีดอกยางมาให้ด้วยทำดอกยางมาให้ลงลวดลายมาให้สวยงามมากนะครับผมทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยล้อหลังจะใหญ่กว่าล้อหน้านิดนึงนะครับ นี่สามารถหมุนได้เหมือนกันแบบนี้นะครับรายละเอียดมองด้านข้างแล้วเหมือนรถกระบะแต่งซิ่งเลยเนี่ย เท่ไปอีกแบบนะครับ ครับด้านหลังนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนอีกข้างนึงก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นลักษณะนี้ครับผมนี่ เนี่ยคือรายละเอียดของ Solus Prime ล่างรถนะครับเนี่ยแต่ว่าตรงค้อนน่ะมันสามารถเอามาห้อยติดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับสังเกตดูจะมีสลัก อยู่เห็นไหมนี่มีสลักตรงนี้อยู่สามารถติดตรงนี้ได้นะครับเอามาติดใส่เข้าไปด้วยกันเลยแบบนี้นี่นะครับใส่เข้าไป มันก็จะเป็นการห้อย ค้อนข้างๆรถนี้ไปไหนมาไหนด้วยแต่ว่ามันสามารถห้อยได้แค่ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับข้างขวาไม่สามารถห้อยได้นะมันจะติดการ ติดแบบติดล้อแบบนี้เห็นไหมใส่เข้าไปไม่ได้ใส่เข้าไปแล้วมันจะติดตรงล้อนะครับผมแล้วก็รูด้านบนนี้ตรงนี้ รูตื้นๆเนี่ยห้ามิลลิเมตรเนี่ยสามารถเอามา ติดได้เหมือนกันนะครับนี่เรากางตรงนี้มากางมา นี่เราทำติดข้างบนอย่างนี้ติดเข้าไปอย่างนี้ก็เหมือนกับเป็น รถมีปืนติดบนหัวอย่างนี้สามารถปรับองศาได้นิดหน่อยเห็นไหมปรับขึ้นมาได้อย่างนี้ นี่เป็นปืนติดข้างบนได้อีกเหมือนกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Solus Prime ของภาค Age of the Prime ตัวนี้เนี่ยสำหรับผมนะผมค่อนข้างที่จะชอบเลยล่ะตัวเนี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่เคยทำแบบพวก สิบสาม Prime มาเป็นตัวเป็นตนให้ได้จับเล่นกันนะครับภาคของ Power of the Prime ก็ทำมาเป็นแค่ก้อนพลังงาน สี่เหลี่ยมเล็กๆที่เป็น Prime Monster นะครับไม่ได้มาเป็นตัวเป็นตนแบบนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ทำให้แบบผมและหลายๆคนตื่นเต้นมากๆในการที่จะเล่นแบบ The thirteen Prime ทั้งสิบสามตัวตามตำนานของ Transformer นะครับผมเนี่ยอ่ะเรามาดูรายละเอียดของเจ้าตัวนี้กันดีกว่าข้อดีข้อเสียของมันเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนข้อดีเนี่ยส่วนข้อดีตัวนี้นะผมว่ามันทำมาได้ค่อนข้างลงตัวนะครับลักษณะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยผมมาได้ค่อนข้างที่จะดูดีเลยแหละนะครับเนี่ยถึงแม้ว่าตรงดวงตาเนี่ยตรงหน้ากล่องจะเป็นสีชมพูแต่ว่าของจริงมาเป็นสีเขียวก็เถอะนะตรงนี้เหมือนกับน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างก่อนที่จะผลิตจริงนะครับผมนะส่วนตัวเนี่ยที่แบบสีมันสีม่วงนะครับดูเผินๆนะตรงหน้าอกตรงแขนอะไรเงี้ยตรงหัวไหล่อาจจะเป็นดูเผินๆในกล้องอาจจะเป็นสีเดียวกันนะแต่ว่าจริงๆมันคนละเป็น คนละม่วงคนละเฉดนะครับสีตรงหัวไหล่ตรงตรงเนี้ยตรงขาตรงเนี้ยมันจะเป็นสีออกม่วงเข้มกว่าแล้วก็เป็นเงาเงากว่านะครับตรงส่วนหัวส่วนหน้าอกส่วนแขนอะไรเงี้ยมันจะเป็นสีม่วงอ่อนกว่าแล้วก็ออกด้านด้านกว่านะครับไม่เงาเท่านะครับครับตัวนี้นะจุดขยับต่างๆผมว่าค่อนข้างที่จะ ลงตัวดีครับไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายในการแปลงร่างหน้าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจุดอ่อนจุดน่าน่ากลัวน่าเป็นห่วงคือตรงตรงนี้ครับผมตัวที่เป็นบานพับที่แบบปิดเอาไว้ซ่อนกลวงของแขนไว้ตอนแปลงร่างเนี่ยครับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ หลวมนะครับแล้วก็เวลาเปิดปิดบางทีบางจังหวะนี้อาจจะหลุดได้นะครับตรงส่วนนี้ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ จุดอ่อนอีกตัวหนึ่งตรงนี้ก็คือตรงข้อเท้าครับตรงข้อเท้าตรงนี้มันหลุดค่อนข้างที่จะง่ายนะเนี่ยเนี่ยเราบิดเนี่ยเห็นไหมมันจะเนี่ยเริ่มเพเยอมาแล้วบางทีเราบิดไม่ไม่ไม่ถูกจังหวะเนี่ยมันก็สามารถหลุดได้นะครับเป็นทั้งสองข้างนะครับตรงข้อเท้าเนี่ยต้องระวังกันไว้ด้วยนะครับเนี่ยข้างนี้ก็เป็นเห็นไหมเนี่ย มันจะหลุดค่อนข้างง่ายนะเวลาเราแปลงร่างจับไม่ระวังเนี่ย ข้อเท้าค่อนข้างหลวมนะครับเนี่ยหลวมหลวมเลยแหละตัวเนี้ย นะ ระวังระวังไว้ด้วยนะครับผมอีกจุดหนึ่งคือตรงกระโปรงครับผมด้วยความที่มันเป็นพลาสติกแผ่นบางและชิ้นค่อนข้างยาวมันเปิดปิดได้พับได้แบบนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยต้องระวังนะครับผมเนี่ยอาจจะถ้าจับไม่ดีอาจจะหักได้นะตรงนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คือตรงนี่ตรงหัวไหล่นี่ที่มันเป็นตัวบานบานพับที่เวลาเอาไว้แปลงร่างตอนเป็นรถนะครับเวลาเราง้างขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็เปิดออกมาอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถหลุดไอ้ตรงเดี๋ยวผมเอาค้อนวางก่อนอ่ะตรงนี้มันสามารถหลุดหลุดได้นะมันสามารถถอดออกมาได้เป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งแบบนี้เนี่ยระวังชิ้นนี้จะหลุดหายนะครับผมเวลาแปลงร่างเล่นครับจับดีๆนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะแล้วก็ตอนแปลงร่างเป็นรถส่วนที่เป็นหัวไหล่นะครับเวลาเราพับพับมาอย่างเงี้ยเราต้องง้างเข้าไปตรงให้มันลงล็อกตรงนี้นะครับเราต้องดูองศาดีนะครับเวลาถ้าเกิดมันไม่ไม่ลงล็อกก็อย่าไปฝืนนะหักได้ง่ายๆนะครับตรงนี้มันค่อนข้างที่จะบางนะครับระวังกันไปด้วยนะครับตรงนี้นะฮะนี่ในจุดที่ต้องระวังแล้วก็เป็นจุดบางทีจุดข้อเสียของมันบางจุดนะครับตรงตรงแขนอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะไม่ค่อยอยู่ปิดปิดไว้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะหลวมเคยพเยบออกมาอย่างนี้นะครับผมนะจุดที่ต้องระวังส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเอาละครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับ Solus Prime ของภาค Age of the Prime ตัวนี้นะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้ได้ดูกันทุกคนนะครับผมนี่ตอนนี้และคลิปนี้ผมกับ Solus Prime ต้องไปก่อนแล้วครับและผมต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์และทุกการติดตามของผมนะครับผมและเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเรามาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าคลิปนี้ผมต้องไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายใส่นี้ลงไปตรงส้นเท้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดล็อกขึ้นมาแล้วก็หมุนทับหมุนใส่คืนเข้าไปอย่างนี้ครับผมนี้ตรงส้นเท้าพับลงไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ปิดเท้าลงไปอย่างนี้แล้วแล้วก็หมุนคืนนี่ออกมานะครับผมเปิดมา